สวัสดีตอนเช้าครับ กว่าจะเจอตัว ขี่รถตูดด้านเลยครับ อ๋อผึ้งมันไปนี่หรือไง เหมือนผึ้งไปนี่ครับ ตัวกินดอกครับที่นี่ครับดอกหนามมะยราบ หลายตัวเลย <coughs> กว่าจะเจอตัวโอ้โหขี่รถตูดด้านเลยครับพี่น้อง เหมือนจะบินไปนี่หรือเปล่าครับไปต้นกระถินข้างหน้าเนี่ย แม่เสียงเลยเครื่องเขาตัดไม้กันเยอะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูให้ชัดเจนกันครับว่าไปทางไหนนี่ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวดีๆก่อน เฝ้าดูตัวเกสรเต็มขา อะไรมันพุ่งไปนู่นมันตัวอะไร เอ๊ะ สักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อนถ้าตามเจอเดี๋ยวจะบอก เอ๊ะผึ้งเหมือนไปนี่จริงๆมั้งพี่น้อง สักครู่ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูดีๆก่อนครับ จ้องดูช่องนู้นตั้งนานครับเห็นตัวบินเข้าบินออกอยู่นู้นไกลๆนู่นครับ ช่องนู้นแหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันใกล้ๆดีกว่า ช่วงนี้คนตัดไม้เยอะ น่าจะอยู่ต้นกระถินข้างหน้านี่หรือเปล่า เนี่ยครับช่องนี้ตัวบินเข้าบินออกให้ลืมเลย เดี๋ยวค่อยๆลุยไปดูกันดีกว่า มาตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอซะแล้ว ฝนมันครึ้ม ร้อยฝนตกเช้าครับ อากาศมันครึ้มตัวไม่ค่อยออกเลยหายากบังเอิญมาเจอตัวนี่แหละครับ เดี๋ยวช่องไหนหนอ โอ้ทำไมป่ารกจังอะ มีต้นไม้ล้มด้วย เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวลุยดูดีๆก่อนครับเดี๋ยวเจอรังจะถ่ายให้ดูครับมัน อยู่แถวนี้แหละแน่นอน สักครู่ครับ นู่นครับเจอแล้ว อยู่กับต้นไม้ล้มครับใหญ่อยู่ครับ เนี่ยครับ เกาะต้นไม้ล้มครับพี่น้อง หลังใหญ่อยู่ น่าจะเก๋แล้วล่ะทรงเนี่ย ไปเดี๋ยวลุ้นน้ำหวานกันเดี๋ยวออกไปเอาอุปกรณ์กันครับไปครับ ใช้ได้เลย ทีแรกนึกว่าจะมาไม่เจอผึ้งซะแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าทางไหนเนี่ย เข้าทางนี้หรือเปล่า ไปออกไปเอาอุปกรณ์ดีกว่าครับ เมื่อกี้โค้งไปทางนู้นครับ ทีนี้เดี๋ยวลัดไปนี่เลยดีกว่าไม่โค้งละลัดไปใกล้ๆง่ายๆนี่โลกหน่อยแต่ก็ลุยเอา สักครู่เดียวครับ จุดครบพร้อมลุยครับ เนี่ยครับ ลุย เป็นไงหนอแก่แล้ว โอ้ผึ้งแก่ครับ เสียงเครื่องบินวิ่งดีจัง พอได้อยู่ครับเนี่ยครับ ไปไงดี เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อนหาที่ตั้งกล้องไม่ได้เลยสักครู่ครับ ได้มุมนี้แหละครับลุย น้องพอได้อยู่ น้ำหวานก็พอได้อยู่ เดี๋ยว กล้องมันจะโดดเต้นๆ สัตว์หล่นติดมือเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ น้ำหวานพอได้อยู่ประมาณสักหนึ่งขวดนี่แหละครับเนี่ยครับ ไปหาที่อื่นกันต่อครับไปครับ โอ้มาเจอรังที่สองครับ อยู่ติดทางเลยแต่ดันเป็นผึ้งอ่อนอีก โอ้โห เนี่ยครับ เสียดายครับอ่อน อยู่ข้างเขาตัดไม้อีกแล้วครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนครับโอ้หล่นรอยล้างตรงนู้นล้างนึง น่าจะล้างเมื่อปีที่แล้วนี่ครับ เดี๋ยววนอ้อมไปดูก่อน อือหือแล้วมันจะรอดหรือเนี่ยครับมันอยู่ติดทางเลย เนี่ยครับ มีน้ำหวานยังน้อหรือจะลองเอาน้ำหวานดู โอ้แต่ปล่อยไว้ดีกว่าครับ ปล่อยไว้เผื่อจะอยู่ครับเผื่อไม่มีใครเห็น ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ เสียดายเลย ไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่า มาเจออยู่กับต้นงิ้วหนามอีกหนึ่งรังครับโอ้ยไม่สูงแล้วครับแต่เอายากหน่อย ตอกทอยได้ไปสามลูกแล้ว หนึ่งสองสาม น่าจะใช้ทอยสักห้าหกลูกครับ จะเอายากสักหน่อยครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนครับ ลงมาถึงรถแล้วครับ <coughs> เหนื่อยเลยครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ปาดครับมัน ไม่มีที่ไว้กล้องครับ หาที่เกาะกล้องไม่เจอครับเนี่ยครับรังสวยอยู่ หนึ่งแผ่นครับแผ่นที่สวย เดี๋ยวให้ดูน้ำหวานครับเดี๋ยว เอารังออกก่อน โอ้เสียซะมั้งเดี๋ยวสักครู่สักครู่ อ้าย เดี๋ยวผมขอวางไว้นี่ก่อน น้ำหวานก็อยู่แล้วๆโอ้ นี่แหละครับสักขวดกว่านู่นแหละครับประมาณนู้น หรือไม่ก็หรือไม่ก็ขวดหนึ่งขวดครับ โอ้เหนื่อยเลยครับพี่น้อง เจอรังนี้เข้าไปหืดขึ้นคอเลย ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ ไปเดี๋ยวหากลับบ้านกันดีกว่าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ไปครับหากันต่อไปเรื่อยๆครับ มาเจออีกรังนึงครับ โอ้เสียดายครับอ่อนไปรังนี้อ่อนเหมือนเหมือนจะรังแรกเลยครับ เนี่ยครับ มือก็จะสั่นๆ <laughs> ไม่รู้ซูมตรงหรือเปล่าเนี่ยแหละครับ ไปเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนสักอาทิตย์นึงค่อยมาดูใหม่ครับ ไม่น่าจะมีอะไรครับปล่อยไว้ก่อนดีกว่าโอ้ยอะไรเข้าตา อืมขี้ผงเข้าตาแล้วพี่น้องอะ อืมนะครับ ไปถอยดีกว่าครับ โอ้ยขี้ผงเข้าตายังแสบเลย ไปกลับบ้านกันเรื่อยๆดีกว่าครับ